ไอ้เชี่ยโคตรเท่อะ มันเหมือน มันต่างกันยังไงมันต่างกันยังไงอะครับสองตัวเนี้ย อ๋ออีกตัวหนึ่งมันมีจุดตรงกลางใช่ปะ เอ็ดมินครับมันต่างกันยังไงครับ
น่าจะเป็น จุดตรงกลางครับ
ไปนึงนะผมขอดูก่อนอ๋อกระชุด ชุดไอฝั่งนู้นมันดูเหมือนมีเกาะมากกว่า ดึงไปแล้วดึงไปเลย เดี๋ยวผมขอใส่ดูก็ได้ผมใส่ไว้เอาเดี๋ยวผมขอใส่ดูก่อน โอ้ยเชี่ยมันเท่เหมือนกันหมดเลยว่ะ แต่ผมได้ลิงละ
มันต้องมีสองตัวลุงเนี้ย
ดูเดี๋ยวก็พอแล้วพี่ ดึงไปแล้วดึงไปแล้ว พี่คิมน่าจะเอาอีกตัวหนึ่งปะลิงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาพี่เอาอะไรอ่ะ
อืมคิดอยู่
ไก่ตัวเนี้ยตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยใช่ปะและตัวพวกนี้ทำไมมันดูกระโปกจังอ่ะกระโหลกจังอ่ะไอตัวเนี่ยไอตัวสีเนี่ยที่มันเกาะอยู่เนี่ย ลองให้อ๋อมันเหลือสองตัวเหรอ
ใช่ครับใช่
เชี่ย ถ้าพี่คิมไม่เอาลิงอ่ะ5 6 7 8จะมีลิงงอกขึ้นมาทุกตัวพี่ เนี่ยประเด็นเลยเราต้องคุยกันก่อนพี่
ถ้าเกิด ผมมีที่เก้าอีกที่หนึ่งอ่ะ
ไม่ก็ที่9พี่ก็จะได้ลิงไงแต่ว่าลิงมันจะงอกไปหลายลิงไงพี่ คือมันจะไม่มีแค่ผมคนเดียวแล้วสมมติ1 2 3ไม่เอาใช่ปะ คือ5 6 7 8จะเลิกซ้ำกันได้พี่
อ๋อ
ประเด็นเลยถ้าสมมุติเราไม่คุยกันที่3กับที่4อ่ะไม่คุยกันอ่ะ ก็คือมันจะงอกถ้าพี่เอาลิงผมเอาลิง
อ่านึกออกแล้ว
ลิงจะไม่อยู่กับใครลิงจะอยู่กับเราสองคน แต่ผมว่าอีกคนนึงอาจจะเอาตัวเนี้ย ผมคิดว่านะ แต่ถ้าเขาเอาลิง
อ่าถ้าเกิดว่า
ก็
ถ้าเกิดงั้นถ้าเกิดว่าเขา เอาลิงก็ปล่อยเขาก็ลุงก็เอาลิงไป
ใช่ถูกต้องพี่
อ่าถ้าเกิดเขาไม่เอาเดี๋ยวลิงผมเอาลิงเองก็จะอยู่กันสอง
โอเค ใช่มันจะได้อยู่สองคนไง ถ้าน้องนั้นไม่เอาลิงงอกพี่ แต่5 6 7 8ผมว่าน่าจะเอาข้างบนนี้แหละ แล้วไอ้เหี้ยรถไปไหนเนี่ยมันไปตายหาไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นไงบ้างรถขับมันไหม
รถคันไหนพี่
เจ็ด
7หรอ ก็ เบื่อพี่น่าเบื่อ พี่จะเอาต่อไหมล่ะ แล้วพี่เอา
ซื้อมือสองอะดิ
อะไรนะ
ซื้อมือสองอะดิ
ไม่ซื้อมือสอง
อืม
โอ้โหจบแล้วพี่ อ้าวมึงตายคุยอะไรตรงนี้เนี่ย พี่ฝากชุบหน่อยพี่ ฝากชุบเพื่อนผมหน่อย นี่ไม่เอามือสองด้วย น่าจะขายยากแล้วแหละ ตรงเนี้ย
โอ้ย เป็นเดทก็หายอะไรหายหมดเลยแล้วของคืนยังไงเนี่ย
ไม่เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ได้ เอาวันดีไม่ตีมเหรอ
ลืมมาแล้วครับลง
มันไม่ได้โดดร่มเลยอ่ะมันต้องรอเวลาโดดร่มอ่ะมันติดคุกก่อน
เอามารอ3 นาทีไง
อ๋อติด
อ้าวไอ้ที่ทำไมกูเป็นตัวนี้ล่ะไอ้สัตว์ โอ
<laughs> เอ้ยผมชอบจัดเลยตอน้เนี้ย
ไอ้เฟียว
นี่แอดมินใครเนี่ยโอ้น่าหีมากนะ
เฟียวจัดเฟียวจัด
รวมทีมนะครับนะ
เออมันต้องเป็นอย่างนี้ป่ะต้องเป็นคนตัวนี้ดิอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเล่นอะไร
ใช่ นี้แหละ โคตรเข้า
ไอ้เหี้ยเหมือน
ก็ไม่รู้
กับเสียง
เด็กผ้ากันเปื้อนไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ย ผ้าอ้อม
เออต้องตัวนี้ดิไอ้สัตว์
ผมว่าคนกลัวหมดอ่ะ
ใช่
ตอนเนี้ย
กลัวเหี้ยอะไรสมัยนี้ไม่กลัวแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกลัวเหี้ยอะไรตะกี้มึงจะไปติต่อยกับเด็กข้างถนนเยอะไอ้สัตว์
<laughs> เขาไม่ได้ตัวนี้ไงครับลุงนะตัวนี้คนก็ไม่กล้ายุ่งแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย สภาพ
อยากเห็น JK เอางี้ <coughs> ผมสามารถทำให้ทุกคนเห็นได้แต่ผมขอคนสนับสนุนพวกผม
ใคร
สัก2 ล้าน ผมขอ2 ล้าน
เปลี่ยนให้กูกลับเถอะ
ผมขอ2 ล้านจริงๆแล้วผมขอได้ถ้าผมได้2 ล้านนะผมเติม2 ล้านเลย
กูว่ากูหนักละ ไอ้เหี้ยใบไม้หนักกว่ากูอีก วันนี้ใครเปลี่ยนให้กูเนี่ย
ไอ้ตะวันไม่ก็นู่นอ่ะคนนั้นอะ
ใครอ่ะ
เออเป็นตัวนี้ดีแล้ว
ไม่เอา
เดี๋ยวนะครับ
แล้วผมลองมาพาดูก็ได้ครับ
แต่งเต็มรถเท่าไหร่ได้ไหมครับคันนู้นนะครับคันนู้นอ่ะ
นี่อันมินเขา อันนี้เขาไม่ให้มาทำอะไรวะเนี่ย
ไหนอ่ะ รถไหนนะ
แอดมินแจกมอไซค์ไหมอ่ะครับ ไอคันเนี้ย แอดมินแจกมอไซค์ไหมอ่ะคันเนี้ย
ไม่ได้แจกนะครับ
เอาตะกี้นี่มันอยู่ตรงนี้เต็มเลยอ่ะ ไอแจกขับเล่นเหรอ
เอ็กเขาเสกมาครับลุงใช่ครับพี่เอ็กเขาเสกมาให้ขับเล่นครับ
อะไรนะ อ๋อขับเล่นเฉยๆเหรอ
ใช่ครับลุง ให้เขาให้ขับเล่น
แต่มาดี
ครับลุง
เจอ
เลข473ครับ
มึงโกดิกูจะได้เลทไอ้เหี้ยเลือนจัดไอ้สัตว์ มึงโกดิเดี๋ยวกูจะได้เลทไปกูลงเร็วกูมารับของเฉย ไอ้โหลนมึงจะเลือนอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะตายห่า มึงเปลี่ยนร่างมึงเลือนยังวะ
ให้กูแต่งตัวดีๆให้กูเปลี่ยนร่างให้กูแต่งตัวดีๆดิไอสัตว์ไม่ใช่แบบว่าผ้ากันเปื้อนกางเกงขายาวโอ้โหเด็กเต็มจัด ที่
ไอ้พอดีมึงล็อกรถดิสัตว์พอดีมึงล็อกรถดิ ไอ้เหี้ยต้องกดตัวเหี้ยอะไรวะ
ต้นไหนอ่ะเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ พี่เอากลับไปก่อนสิพี่เอามาทำไม
ไอ้เหี้ยโลนโคตรเหลือนน่ะไอ้เหี้ยโลนนี่เหลือนชิบหายเลยไอ้สัตว์ แล้ววิ่งหนีไปไหนวะ มึงเหลือนเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
มึงเลื้อนก่อนนะ
แล้วมึงเอาระเบิดมาจากไหนเมื่อกี้เนี่ย
มึงอะระเบิดเอง กู
แอดมินครับ
อันดับสามอันดับครับผม
เนี่ยพี่
ไหนท็อปมายังอ่ะ
นี่คนนี้ครับ
โอ้ยกูจำหน้ามึงไว้มึงขโมยที่สองกู
โอ้ย ใช่เหรอครับลุงสวัสดีครับ
เหลืออะไรล่ะมึงดูสิสัตว์กูชื่อเกตมาร้อยเนี่ย
ไม่ผมเป็นลูก ป้าป๋าคิมไงลุงผมก็เลยต้องนั่นแหละผมก็เลย ต้องเติมตามป้าป๋า
โอเค โอเคกูยอมเอาเลยมึงเลือกเลย
เอาตัวสีฟ้าครับพี่ตัวสีฟ้าอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่เหลือเลยเนาะ
หายเบบี้เหรอ
มึงไม่เหลือบ้างเลยเนาะ เฮ้ยมึงเห็นลิงยังเฮ้ยลิงแอดมินไม่ใส่ลิงอ่ะแอดมินไม่ใส่ลิงอ่ะเนี่ยลิงเนี่ย
ไม่ผม ชมพู ลิงคืออะไร โอ้ย เย็ดไม่เอาเหรอลุงผมชอบตัวสีฟ้า
ตัวสีชมพูก็สวย
สรุปเลือกสีฟ้านะครับ
ตัวสีฟ้าก็ได้ครับพี่โคไหล
ใช่ไหม
ไหลขวา
เหลือ
พี่คิมแกอยู่ไหนวะ พี่คิมอยู่ไหนอะ
พูด confirm หน่อยจะได้ยืนยัน
อ่า
สีฟ้า
เบคอนเอาตัวสีฟ้าครับพี่
โอเค
คายเบบี้ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
สิอุ้มอุ้มไปอุ้ม
ผมน่าจะเอาลิงเนี่ย เอาเดี๋ยวผมรอพี่คิมแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ
พี่คิม ไอ้ลูกพี่มันเอาสีฟ้าไปละเหลือเราสองคนพี่
ครับ
พี่จะเอาลิง
ก็ต้องลิงกันละมั้ง
ปะปูคิดถึงปะปูจังเลย
เอาลิงนะ งั้นผมเอาลิงตัวนี้ครับ ตัวนี้ฝั่งซ้าย โอเค714ครับ เดี๋ยวพี่คิมละ
ไอ คนใครวะไอเดลไอเดล
เดลโล
เดี๋ยวไปเอาลิงมา
เย้ตอบคือเอาง่ายเป็นศพพี่จะจำเพื่อนได้เลย ถ้าได้ลิงอ่ะ
โอเคเรียบร้อยครับ
ลองใส่ลิงแล้วพี่ลองห่อดิใครมีห่อปะ มีใครมีห่อปะ
แอดมิน
รีเมคเลยลุงรีเมค
ครับ
เฮ้ยลองรีเมค หน่อยดิแล้วก็อุ้มแล้วขึ้นรถอ่ะว่ามันจะเห็นลิงชัดปะ
ลุงคันนี้ทำไมคันนี้แม่งแบบแปลกๆว่าแบบโดนยากแล้วไม่เกี่ยวเลยอะไปลองเลยดิ
เดี๋ยวลองขอรีเมคก่อนดิพี่ใครรีเมคเป็นบ้างอ่ะ
ลุยลุยลุย
รีเมคให้หน่อยดิ
เจจัดการนี้
714ลองรีเมคแล้วก็ขึ้นรถนะลองขึ้นรถดูว่ามันเห็นลิงปะ ไอ้เหี้ยพี่คิมเขาเอาคนเดียว1 2 3 4อ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเขาล่อหมดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยดีนะเขาลูกมีน้อยถ้าลูกมีเยอะเนี่ย1 2 3 4กูน่าจะไม่ได้อ่ะไอ้สัตว์
โอ้โหย
ไหนลองขึ้นรถหน่อย
ยังไงก็เห็น
อุ้ยไม่เห็นกด X หน่อยดิกด X หน่อยดิกด
แต่นั่งหนึ่งไม่เห็นพี่
X ก่อนกด X X X
เออ
กด X หน่อย ไอ้เหี้ยทำไมไม่เห็นลิงไอ้สัตว์
ไม่เห็น
ลิงมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
อุ้ย
คันอื่นอ่ะ
ลองไป ทำไมไม่เห็นลิงวะเนี่ยลองคันอื่นดิ
พี่เปิดอันนี้นะเด็กกบที่อ่ะ
ลองทิ้งศพแล้วอุ้มใหม่ได้ปะ
เอออันนี้เห็น
ลองทิ้งศพแล้วอุ้มใหม่ได้ปะ ลองอุ้มใหม่
อันนี้เห็น อยู่ข้างล่าง
อันนี้เห็นท้ายลุง
อ๋อ
บอล
โอเคโอเคโอเค
ลูปลาช่อนคือมันเป็นปลาฉลาม
เอาหัวขึ้นคือเฮียอะไรวะเอาหัวขึ้น
มึงต้องกดอันนี้ก่อนไอ้จิ๊บ
ไปเปิดโต๊ะข้าง
มันก็เท่ากับอันนี้ไม่ใช่เหรอวะมันเหมือนกันนะอันนี้ฝั่งขวาแป๊บนึงนะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี้มันอยู่ฝั่งขวา ขอลองใหม่ได้ปะ เฮ้ยคนรีเมคตะกี้เนี่ยขอใหม่ได้ปะขอใหม่ได้ปะ ขอรีเมคใหม่แล้วขึ้นรถใหม่เลย
ไอเดียนะครับ
714ครับ714
โอ้โหขายเท่าไหร่นะ
เฮ้ยทำไมฉลามมันขึ้นวะมันต้องอยู่ขวาแน่นอนเลยว่ะลองไออีกคนนึงได้ปะ ต้องชุบแล้วก็อีกคนนึงอ่ะที่มันอยู่ขวาเนี่ยลองไอตัวขวาดิ
อีกคนนึงใช่ไหม
ฉลามมันลอยเว้ยเห็นปะเห็นฉลามปะ
ฉลามมันอยู่บนหัวอะลุง
เออแต่อีกคนนึงอ่ะมันอยู่ขวาเหมือนกันนะมันอยู่ทางขวาอีกคนนึงอาจจะลอยก็ได้นะลองเลยเดี๋ยวนั่นน่ะไอคนนู้นอ่ะคนใน
อยู่บนหัวรถเลย
เฮลโลแมน
แก๊งเราอ่ะ เฮ้ยฉลามไอลิงไอลิงอีกตัวนึงอ่ะลองรีเมคหน่อยดิ
เดี๋ยวไอดีแล้ววะ
ผม1005พี่
ลุงเอาไปเลยลุง
เดี๋ยวนะลองอ๋อไอเหี้ยตัวนี้มันไม่ลอยวะวะ ไม่ลอยเว้ยเฮ้ยแต่ฉลามอะมันลอยประเด็นอะ
สวัสดีครับเดี๋ยวครับลุง
อ๋อโอเค โอเค ชุบฝากชุบหน่อยครับผมไม่มีที่ชุบไปเลย
แต่ควันลุงขโมงเลยนะ
เอาแต่ฉลามมาลอย เข้าใจละ อ๋อฉลามคือโกงสุด แต่ที่นี่ฉลามมันเกลื่อนนะดิ ที่นี่ฉลามมันเกลื่อนนะครับประเด็นอะ เพราะที่นี่มันสามารถมันคราฟได้เลยอะ คืองั้นมึงก็ใส่ฉลามกันทุกคนน่ะ โอเคโอเค get ละ get ละ เดอ แต่รถคันนี้เฮี้ยจริง The best โนหนึ่ง แต่มาดีมันไม่เก็บรถให้กูหน่อยวะ